สวัสดีครับเมนูบ้าน ๆ ทำทานง่ายๆวันนี้เราจะทำแซลมอนผัดกะเพราวุ้นเส้นกันนะก็ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เราซื้อเนื้อส่วนบราวน์ไว้นะครับอยากรู้ว่าเนื้อส่วนบราวน์คืออะไรไปดูคลิปที่แล้วเอาแล้วกันนะครับก็เนี่ยเราเหลืออยู่แค่นี้นะซื้อมาโลนึงก็ กินคุ้มเลยทีเดียวนะครับถูกด้วยโล150 บาทได้คุณภาพแบบ เนื้อพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับเราก็จะมาทำผัดกะเพรากันนะโอเคมาดูส่วนประกอบเราก็จะมีเนื้อแซลมอนนะครับผักแล้วแต่คุณเลยคุณอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่อยากกินผัดกะเพรา original ก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่วันนี้เรามีถั่วฝักยาวกับเห็ดออรินจิเราอยากใส่เราอยากกินเราก็ใส่นะครับแล้วก็มีซอสผัดกะเพราที่เราทำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็มีตัวอย่างมีวิธีทำให้ดูท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูเอานะครับแล้วก็มีตัวนี้เป็นวุ้นเส้นนะครับตัวนี้เป็นวุ้นเส้นสดนะเอามาล้างน้ำนิดนึงก่อนนะครับแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงนะพอดีเมื่อกี้เราทอดไข่ดาวมามันก็เลยจะกระทุนิดหน่อย ใส่ปลาลงไปเลย จะเอาน้ำมันออกจากปลาก่อนนะครับเพื่อเพิ่มความหอม โอเคไม่ต้องสุกมากเดี๋ยว เนื้อแห้งหมด ได้น้ำมันมานิดหน่อยใส่ ผักลงไปผัดใส่ซอสผัดกะเพรา ชอบเข้มข้นสัก3 ช้อน เติมน้ำเล็กน้อย เติมน้ำแล้วใส่วุ้นเส้น พอเส้นเริ่ม ได้ที่แล้วก็ใส่ปลาลงไป กระทะหนัก <laughs> ชิม สุดยอด ผัดให้แห้งหน่อย โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนูแซลมอนผัดกะเพราวุ้นเส้นนะ อีกหนึ่งเมนูอร่อยทำง่ายที่ทำได้เองนะครับ รสชาติเข้มข้นแล้วก็ถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับ มัน สุดยอดจริงๆนะครับ ความเข้มข้นของซอสกะเพราที่เราทำไว้นี่นะครับ มันจะทำให้ลดขั้นตอนในการทำอาหารได้มากเลยทีเดียวนะโอเคนะครับสำหรับเมนูบ้านๆทำทานง่ายๆวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สติกเกอร์ไลน์ผึ้งพาได้ สติกเกอร์ไลน์สุดน่ารักรูปน้องผึ้งที่สามารถใช้งานได้หลากหลายโอกาสไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจ การชวนไปเที่ยว การชมแฟน การถามซื้อของ สามารถใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะ น่ารักมากๆเลย แค่ 30 บาทเท่านั้น สนใจ กดซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยจ้า